มันจะมีเพื่อนอยู่ประเภทหนึ่ง
มาไม่บอกไม่กล่าว
จริงมันก็บอกแหละ
ทักมากูมาเมืองชลนะแล้วแม่งก็โผล่มาเลยมึง
มึง อีดอก มาถึงกูจะสักสักก็สักวงสัน
สักอะไรอ่ะ นามสกุลมัน
และแก้แบบไปแก้แบบมา
แก้อยู่พักนึงอะ
นี่ขนาดแม่งสักแค่ฟอนต์นะ
สักเสร็จจะเอาอีก
อยากได้ใบ clover
แต่จะ cover แบบไหนอะ
แบบลายสักมันมีให้เลือกเยอะมากอะเอางี้กัน
บอกมัน หาอะไรแดกก่อน
จะได้คิดออก
ก็มานั่งกินแจ่วกัน
ที่บาร์เบิ้มแจ่วฮ้อน
ฝากร้านอีกหนึ่งสาขาด้วยนะคะ
น้ำซุปโคตรเด็ด
เซ็ตร้อยเก้าเก้าเอง
อาหารเครื่องดื่มหลากหลาย
ราคาแบบมิตรมิตรภาพ
ที่ร้านขายถูก
ถูกทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่ม
ร้านอยู่หลังเซ็นทรัลชลบุรี
แวะมาใช้บริการกันนะคะ
และอีนี่ก็ตาม step เลย
สัก
มาใหม่ๆเวลาถ่ายรูปมันก็ต้องแบบมีเท้าคงเท้าแขนนะเนาะ
งอ
และใบ clover มันก็มา
อีเฮียนี่เลือกแบบนานมาก
แต่ก็เข้าใจได้รอยสักมันอยู่ติดตัวไปตลอดอะมันไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆเหมือนทำเล็บ
เนาะ นี่ขึ้นเตียงแล้วนะ
ยังขอแก้แบบอีกหน่อย
อีนี่เป็น feel แบบลูกค้าจุกจิกอะ
ขอก้านยาวอีกนิด
กูจะไล่ไปแดกทุเรียนอยู่ละ
จริงวันนั้นมันก็อยากกินทุเรียนนะเฮ้ย
แต่บอกมันไม่ได้ดิ
เราต้องแดกเหล้า
ตัวเบิ้มเองก็ไม่ได้กินทุเรียนนานแล้วนะ
ติดเหล้าไง
ราคาแม่งก็พอกัน
กูเลือกแดกเหล้าดีกว่า รอยสักแรกเบิ้มไม่ได้ถ่ายไว้
ออกไปซื้อของ
กะว่าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาถ่ายทันมามันนอนเล่นอยู่บนโซฟาแล้วมึง
กลับ แล้วก็บอกกูอยากสักอีกฉีดหน้ายังเจ็บกว่า
ไม่เจ็บเลย เรื่องนี้กู confirm อีกแต่เบิ้มก็บอกมันนะตำแหน่งตรงข้อมือมันจะเจ็บกว่าตรงแขน
เสียง นะ มันจะ เบิ้มก็ถามมัน
ทำไมมึงอยากสักใบ clover วะ
มันบอกความหมายดี
หมายถึงความโชคดี
แล้วเบิ้มก็ลองไป search ดู
คือปกติใบของต้น clover เนี่ย
มันจะมีแค่สามใบ
มีการกล่าวกันว่า
ในต้น clover หนึ่งพันต้นเนี่ย
จะเจอใบที่มีสี่แฉกใบเดียวเท่านั้น
คือหาพบได้ยากอะ
และแต่ละใบก็มีความหมาย
ใบแรกหมายถึงความหวัง
ใบที่สองความเชื่อมั่นและศรัทธา
ใบที่สามหมายถึงความรัก
ใบสุดท้ายคือความโชคดี
ก็คือถ้าใครเจอก็นับว่าเป็นโชคสี่ประการในชีวิตอะ
ก็เป็นความเชื่อของชาวเยอรมัน
ที่ตอนนี้แพร่หลายไปทั่วโลก
และเชื่อกันว่าหากใครได้พบและมีไว้ครอบครอง
จะเจอแต่ความโชคดีเพราะในชีวิตหนึ่ง
และพบรักแท้ อาจเจอได้เพียงครั้งเดียวอยากสักด้วยเลยอะ
เชีย สีนี่มันก็เป็นคนเลือกเองนะ
จะเอาก้านสีม่วง
ใบก็ไล่ตามเฉดสี
สักสักอยู่ตรงนี้เจ็บจริงว่ะ
มึง กูเริ่มแสบละ
ลายจิ๋วจิ๋วมินิมอล
สักไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จละ
เสร็จเรียบร้อยก็เตรียมตัวไปแดกเหล้า
ร้านสักกับร้านเหล้าใกล้กัน
ชีวิตมันก็ประมาณเนี้ย
ก็ไปตีแสงระยับกันต่อที่บาร์เบิ้ม
ใครสนใจสัก
ทักออกัสแทททู
ร้านสักชลบุรี